ร้านก็ค่อยเอาทีหลัง
ถูกอีกแล้ว
ถูกอีกแล้ว
ถูกแล้วเนี่ย
ถูกอีกแล้ว
ยายถูกประจำยายถูก
แม่
จ้า
ประจำ
สถาพรบอกว่าถูกอีกแล้ว
จ้า
นะครับ แหมเอาเงินมาถวายอีก แล้วก็ได้ไม่เยอะนิดหน่อยตามประสาชาวบ้านว่างั้น
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาท อ่ะ โอ้วันนี้ก็จัดชุดใหญ่เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ
ไม่มีนางรำมาไหมเนี่ยวันนี้
อาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียนเหล้าโท
ยังนางรำเลยค่ะ
นางรำมีก็ได้
ผลไม้นะครับผลไม้เยอะแยะมาก อ่ะเข้าในร่มมะ
เอากล้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะร้อน นะครับ
โอ้ยตาไวใหญ่
กล้วยมาถวาย
ค่ะ
นี่ก็มา
กล้วยทั้งสับปะรดกล้วย
มีเยอะแยะเลย
เยอะเลย
ทั้งสับปะรดทั้งกล้วย ทั้งชมพู่ ของหวาน
ผลไม้
อาหารผลไม้มี ไรกอยขยอง หอย
ลาบหอยเชอรี่ค่ะ
ยาบหอยเชอรี่ ของแกล้มอย่างดี
ลาบหอยเชอรี่จากอ่างทอง
นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เดินทางมากันที่
มาทันพอดี
อันนี้กันถูกใจยายสั่ง
หลักกิโลนะครับมาที่หลักกิโลนะครับ
เดี๋ยวยายจุดเบิกโชคเบิกลาภก่อนเนาะ
คุณแม่จะเบิกโชคเบิกลาภ
อ๋อยายเบิกโชคสาธุสาธุ
ใช้ธูป 16 ดอก
ทูบ 16 ดอกเหมือนเดิม
นะครับในการเบิกโชคเบิกลาภเบิกบารมีเบิกบุญที่เคยสร้าง
ขอโชคขอลาภคุณตาคุณยายเจ้าโมเตเด้อตาใหญ่จ้า
สาธุสาธุ
ถูกอีกแล้วได้อีกแล้วแต่ได้ไม่เยอะนะ ตามประสาของคุณป้า
จ้า
ก็มา
สมโชคสมเรียบตาใหญ่ตางวดตีจ้า
สาธุสาธุ
เบิกลาภเบิกโชคเบิก ทรัพย์จ้าธุสาธุ เบิก3 ตัว 6 ตัว 2 ตัวจ้า
เอ้ยสาธุสาธุ ลมก็แห้งดีเนาะ
ลมพัดวือๆเลย
ลมพัดวือๆเลยเด้อครับ
ครับ
โอ้
3
ลมแรงดีมาก ที่นี่คือที่หลักกิโล นะครับ ที่หลักกิโล ดูคุณแม่กำลัง
ตาเด้อ
แก้บน
ยายจะเสีย คุณแม่จะเสียไม่เหมือนไข่นะจะ
ยาย
นี่เขาเรียกว่าเสียบให้ดวงวิญญาณให้พูดผี
ยาย
ครับ
มีซาโกด้วย
สิ่ง
ซาโก
คือต้องปัก
มาได้เวลาพอดีนะคะขับรถผ่านมา
ดอก เชิญให้ ทานเชิญให้กิน
คุณแม่ได้โชคลาภงวดก่อนก็เลยเอาเรา แม่
เครื่องเส้นไหว้มา เราก็จะร่วมอาศัย
ชมอยู่ชัยภูมิค่ะ
บารมีคุณแม่
อ๋อ นายโยมอ๋อ สาธุสาธุครับ
อ่ะมาละลอตเตอรี่
นะครับ ลมแรงมากครับลมแรงมากนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามชมที่เข้ามา ดู
แม่ ยังไง
ลมแรงลมแรง
เรามีคำขอความในใจแล้วนะคะจะจุดธูปเออจะจุดธูปขอ
อืม
เอง
สนามแม่นั่น
แถวนี้บ้านนี้เขาพูดอะไรกันเขมรหรือลาวหรือไทยอ๋อ
เมนลาวจะเมน
เขมรบอกเออนังมาซอมเยียงซอมตาเต้านะบอกเขมร
สกเมน จ้าจ้าจ้า แม่
สระโอ้ยเนาะนี่
บ้านอะไร
สุพรรณค่ะ
บ้านสุพรรณ
ฟ้าเริ่มครึ้มแล้วฝนตก
บ้านอะไรคะ
ครับผม มาดูคุณแม่เนาะ
บ้านนี้เขาเรียกบ้านอะไรลูก
บ้านบึงขวางบึงขวางบึงขวาง
โอเค
โอ้
บ้านบึงขวางครับ
หลักกิโล คือบ้านบึงขวาง
เจ้าสมตาสมใหญ่
นี่ก็ศาลหลักกิโลโผล่ขึ้นเยอะมากตอนนี้นะครับ
บางท่าน
ศาลอันนี้ทรงศาลโมเดิร์น
ตัวนา เลยถูกนี่ไง
อ๋ออันนี้มีศาลโมเดิร์น อันนี้ศาลทรงไทย
แม่
แม่น้องโซน้องว่าค่ะ
ทางนู้นศาล
บ้านน้องว่าตำบลระแง
แบบ เหมือน
แม่น้องว่าระแงนี่เอง
กระท่อมอ่ะ นี่ก็คนก็มาแก้บนกันเยอะแยะมากมายเลยครับที่เราเห็นอยู่มีแต่ดอกไม้นะครับ ไม่ว่าจะไก่ไม่ว่าจะอะไรนะครับวันนี้เนาะ คุณแม่ก็
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กำลังขอนะครับ มาดูว่าคุณแม่วันนี้จะได้เลขอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ แอดประวัติถ้าสะดวกและ ว่างช่วยไปจุดธูปขอเลขที่กระท่อมหลวงปู่สวง นะครับ ที่
เฮ้ย30 เลย30เลยเมื่อกี้เลย
วัด ป่า
นี่มาแล้ว 30 แล้วเนี่ย
นะครับวัดพลานเพชรนะครับ
โอ้ขนลุกแล้วค่ะคุณครู
30 แล้วป้า
ครูขาขนลุกแล้ว
ครับ
วันก่อน เข้า3ตัวตรงอ๋อใครขอเนาะวันก่อนใครขอได้3ตัวตรงครับ
สาธุสาธุ
สารตาใหญ่
โอ้เด้อยายตาเว้ยเพอะสราเพอะเบียเพอะตึเลี้ยงได้เลี้ยงจึงซั่น
โอ้เลี้ยงได้เลี้ยงจึงสั้นโมปี
ล้างแขนล้างขานะครับล้างขา
โอ้สาธุจ้ะ
ทางบริวารกะโม
นะครับก็นี่ก็
ตะไคร้เนี่ยโอ้ยคนจางประพก
เป็นเหล้าโท
อันนี้ยาแก้โรคกระเพาะดองน้ำผึ้งค่ะ
โอ้ วันนี้
โอ้ <laughs> มีของแปลกมีของแปลก
คุณตาคุณยายจ้าของแปลกค่ะ
ยาแก้โรคกระเพาะดองน้ำผึ้งเลย
ดองน้ำผึ้งเลย
วันนั้นดองน้ำผึ้งธรรมดา
วันนี้ของแท้
วันนี้บวกยาแก้โรคกระเพาะด้วย
วันนั้นน้ำองุ่นดองน้ำผึ้ง
วันนั้นน้ำองุ่นดองน้ำผึ้ง
วันนี้ยาแก้โรคกระเพาะ
แต่ซีนี่ได้กินหลายรสชาตินะ
ยายจันชอบกินอันนี้ตาเซชอบกินเหล้าโชว์อึบอึบเต้นเต้นไม่เจ้าแต่
อุ๊บอึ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 บเอาอีกเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก จะเอาเยอะๆตาใหญ่
นะครับ
เลี้ยงไอเลี้ยงจึง
ล้างแขนล้างขาบอกว่าจังสั่นเนาะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
น้ำแดงนะครับก็เตรียมคุณแม่เตรียมมาให้ทุกอย่างเลยนะครับ
น้ำแดงเนาะจ้าจ้า ตาใหญ่หูภาษาเด้อจ้า
แล้วก็มีทั้งเงินที่
รับประทานเด้อโอ้เงินที่ถูกหวยนี่ 2 ล้าน3
ถูก หวยเอามาให้ท่านนะครับ
ล้านนี่จ้ะ โอ้2 ล้าน 3 ล้าน
ตามธรรมดานะครับตามภาษาคนบ้านนอกเรา
จ้ะ จ้ะ แค่นิดๆหน่อยๆได้2
นะครับ
ล้าน3 ล้านก็เอาสาธุจ้ะ โอ้เยอะแยะเลยนี่ตายาย
ซื้อแต่ผลไม้ก็หมดแล้วครับ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
จริง
คุณแม่
ตาให้ลูกให้หลานลูกหลานก็เอามาให้ตากลับคืน ไม่เป็นไรสาธุสาธุจ้ะ
เนาะ สาธุสาธุมาดูว่าวันนี้คุณแม่มีตัวไหนเลขอะไรหรือยังนะครับ
จ้ะ จ้ะวัดฟันต่องวดแล้วค่ะแต่ตอนนี้ปิดไว้ก่อน
ฮะ
เอา
ปิดทำไมแม่
เดี๋ยว
ลูกอุตส่าห์เดินทางมา
เดี๋ยวไหว้เสร็จจะเปิดใช่ไหม
ไหว้เสร็จค่อยเปิดจ้ะ
อ๋อไหว้เสร็จค่อยเปิด
อ๋อ ไหว้เสร็จค่อยเปิดอ่ะ
อ่าฮะ
ว่า
รอเปิด
วันนี้ตาก็ให้กับเลขทูปมาแล้ว
เลขทูปอะไรครับ
เลขทูป307
อื
จ้า
ม
เลขทูปตาให้มาแล้ว 307เนาะ
ได้ยินแล้วเนาะ
7สาธุสา
307 เด้อ
จ้า 307เลขทูปวันนี้จ้ะ
นี่ ใครซื้อแต่เลขหลักกิโลก็ถูกแล้วนะครับ
ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่ตรงนี้เลยนี่
ไม่ต้องไปไหนหรอกเลขอยู่ที่หลักกิโลเนี่ย
0220น่ะข้างหน้านะ
เลข 02ก็มีนะเนี่ย 02
จ้ะ งวดเมื่อกี้ก็20
งวดที่ผ่านมาก็ 2002ก็กลับไป
ออกกลับ
กลับ 02
กลับมาไม่ต้องไปหาไหนเยอะหาแต่ที่นี่ก็พอแล้ว
งวดนี้อาจจะเป็น07ก็ได้
นี่แหละนี่สอง
อ๋อ
งวด อ๋อเตรียมปากกามาแล้ว
หนูเป็นนักเรียนหนูต้องมีสมุดมีปากกา
ต้องสมุดดินสอ
เตรียม
เดี๋ยวคุณครูก็
ปากกาพร้อม
คุณแม่
ทำโทษ
เดี๋ยวคุณครูจะทำโทษไม่มีสมุดปากกา
ถ้าไม่เอา
ต้องเตรียมส่งกันบ้านแล้วนะ
การบ้าน
เตรียมส่งกันบ้านคุณครูเลยนะครับ
<laughs>
คุณแม่เตรียมส่งกันบ้านคุณครูแล้วนะ
ลายมือคุณแม่สวยเด้อ
อะไร307
จ้ะอันนี้เลขฝัน10
เลขฝันออกแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เลขฝันมาแล้วฝันมาแล้ว
เลขจุดธูป
ครับ
3
307
0 7
7
307กับตัวเลขฝัน
จ้ะ
10
ให้แค่นี้งวดนี้
ให้แค่นี้
แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวคุณแม่
ไปตัดเล่นกันเลย
จ้ะก็ตาให้แค่นี้ก็แค่นี้แหละ
ให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละ
จะสักนะคะ
ว่างั้น นะครับฝันว่าอะไรแม่เล่าความฝันให้ฟังหน่อย
ถือสายยางฉีดน้ำฉีดไปฉีดมาเป็นหลุม ก็หลุมก็ตีว่า0เนาะน้ำก็1จ้ะแค่นั้นแหละจ้ะ
น้ำก็ 1เลย
ฝันตั้งแต่ต่องวดเลย
01ต่องวดเลย
จ้ะ
ฝันต่องวดได้ต่องวดนะ นะครับ กับตัวเลขฝันว่าได้มารดน้ำที่นี่
จ้า
มารดน้ำที่นี่เหรอแม่
จ้าจ้ะ
มารดน้ำ
ถือสายยางฉีดน้ำฉีดไปฉีดมาอุ้ยเป็นหลุมหลุมค่อยจะลึกค่อยจะลึกมันโอ้น้ำเต็มหลุมเลย จ้ะก็ตี10เลย
ก็ตี10ก็ลึกไปเรื่อยๆ
จ้า
เป็นความชื่นชอบเป็นความตัวเลขเอามาฝากท่านผู้ชมอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้กับคุณแม่ อะไรนะ
เออมาเด้อมาเด้อ เอากินเบียร์จ้ะจ้า จ้ะ โอ้ตายเด้อตาย
ยาคู่ยาคู่ฮู้ดีฮู้ดียานั่น ขวดนั่นฮู้ดีนะครับ
โอ้ยวันนี้ปลาย่างปลาไข่
โอ้ยมีปลาด้วยนะครับปลา
มีไข่ปลาด้วย
มีลาบ จากไข่ปลาลาบหอยเชอรี่ด้วย
โอ้ยได้ทั้งหอยเชอรี่น้ำเด้อครับ
อ๋อครับ
ต้มยำปลาไก่โอ้
ได้ไหมนะ
ได้ไหมล่ะอ๋อได้
เลข
ไม่ได้10แต่ได้11ได้ยังพอ
ได้11
ได้11
หนึ่งก็มา11เลยอ่ะ
11ก็ถวาย11ไว้ก่อนอ่ะ
เอา 11 ไปก่อน
เผื่อได้รางวัลที่สอง
จ้ะ ได้เผื่อได้
เผื่อได้เผื่อได้โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบตัวเลขของคุณแม่ สุภาพรนะ
น่ะ
โอ้ยทางนู้นบอกว่าเลขจะเอามาบูชา101ว่า
101 เลย
โอ้ยนะครับ30 บาท
บาท30อีก
30
ตรงกันก็
เลขอะไรจะตรงกันขนาดนี้วะ
อันนี้ดู 30นี่7 7เป็น1 ก็ได้
คุณแม่ก็
จ้ะ
ให้ตัวเลขมาแล้วนะครับให้ตัวเลขมาแล้วครับ10และ307เนาะ นะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงไปลุ้นกันดูนะพี่หมุด
ตายยาย
ครับ
ที่นี่นะครับที่หลักกิโลนะครับที่หลักกิโล ดวงวิญญาณนะครับหลายๆคนก็มาที่นี่มาได้รับโชคมาได้รับ ตัวเลขมาได้รับกันแล้วก็มาแก้บนกันบ่อยๆแต่คุณแม่ก็เป็นอีกหนึ่งคน
มาตรงนี้มาตรงนี้มี จะได้ รับแต่โชคแต่ลาภ
อ๋อครับ
ได้แต่เงินแต่ทองเลยจ้ะ
ไม่ขาดสักงวดเลยเนาะ
จ้า
ไม่มีขาดแคลนเลย
คุณแม่ก็ได้ทุกงวด
ถูก
จ้า
นะครับ
ทุกงวด
ก็ถ้าไม่ถูกคุณแม่ก็คงไม่ได้เอาผลไม้มาถวายทุกงวดขนาดนี้นะ
จ้า จ้า จ้า
คุณแม่ก็เตรียมผลไม้มาถวายเตรียมอะไรมาถวายขนาดนี้นะครับ
งวดนี้ก็จะเอาอันนั้นมาปลูกตรงนี้ด้วยปลูกด้านหลังด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
จ้าจ้าจ้าเนี่ย
นี่ที่เหลือ
สับปะรดแปลกค่ะสับปะรดพญานาค
อ๋อ
สับปะรดพญานาค
สับประโยชน์
สับปะรดพญานาคโอ้จริงๆด้วย
พญานาค
พญานาคเนี่ย
เอาไปดูกันคุณแม่จะเอาสับปะรดนี้มาปลูกเลย
สับปะรดพญานาค นี่
จ้ะ
จะเอามาลงดินให้
เอาปลูกข้างหลังบ้านตานี่แหละจ้ะ
อ๋อปลูกข้างหลังเลยจะปลูกข้างหลังเลย
นี่
จ้ะ
อ๋อสับปะรด
จะแตกเยอะหลายกอ
สับปะรดพญานาค
เป็นสับปะรด
แตกหลายๆยอดหลายๆ
เนี่ยคุณแม่ก็เตรียมสับปะรดมาให้นะครับแล้วก็มีผลไม้กับข้าวนะครับที่เอามาเส้นไหว้นะครับในวันนี้
ยอดเจ็ดยอด
หลังจากที่ได้ถูก
เจ็ดยอด
20เหมือนกัน ถูก20อีกแล้ว
อีกมันก็ตาย
นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมนะวันนี้ก็ได้ตัวเลขดังต่อไปนี้คือเลขความฝันของคุณแม่
ปลายยอดเดียวเนาะ
แล้วสับก็ปลูกให้
คือเลข 10นะครับแล้วก็เลข
เลยเนาะ
ที่แม่ขอวันนี้ก็ได้ 307 307นะครับนะครับทุกคนก็ลองเอาไป
ปลูกเลย
ไว้ข้างหลังบ้านตาบ้านยายนี่
พิจารณากันดูถึงด้านตัวเลขนะครับวันนี้ผมประวัติปันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณทุกๆคน
สาธุสาธุ
ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามชมกด
เอ้ยให้มาตามนี้เลยเด้อ
รวยๆขอให้เฮงทุกคน
Subscribe กดรับ
มาตัว
เด้
กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับวันนี้ผมก็ขอเดินทางต่อไปนะครับ
นี้เลย 307
307 อ๋อ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่นี่ที่หลักกิโลก็จะมีเลขดังต่อไปนี้อยู่นะครับก็ใคร
307 กับ
อันนี้เลขฝัน10ค่ะ
10
ฝันว่ามาถือสายยางมารดน้ำหลังบ้านตาแถวนี้เลยจ้ะ
ครับ
รดไปรดมาอุ้ย พอรดไปรดมาเป็นหลุม
ครับ
ก็ฝันแค่นั้น
หลุมเลขงวดนี้อย่าทิ้งศูนย์เนาะ
ฝัน
จ้าอย่าทิ้งศูนย์ค่ะ
อย่าทิ้งศูนย์
อย่าทิ้งศูนย์เลขงวดนี้มันรถแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อ
เนี่ย 30 307อันนี้ก็ 01 10
ครับ ครับ ครับ
10กับกลับ01
อ๋อกลับกันไปกลับกันมา
ไปกลับกันมาโอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณกับทุกๆคนขอบคุณกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ
ยอดเลย แต่เรา
ก็
ตามใจ
มาติดตามชมกันกับแต้มตัวเลขนะครับที่คุณแม่มา แก้บนหลังจากที่คุณแม่ถูกที่นี่นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามชมด้วยกันนะครับวันนี้ผมประวัติบุญจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอข่าวคำอำลาครับสวัสดีครับ